สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเดิน Sunshine Bay Track กัน วันนี้เรามาเดิน Sunshine Bay Track กัน จุดแรกที่เราจะไปถึง Waterfall สิบ นาที แล้วก็จากนั้นก็จะไปเดินเลียบชายหาด สามสิบ นาที
ตามนั้นครับไป
ตามนั้น โอเค
ไปกันดีกว่าครับผม
ไปกันดีกว่า ต้นสนเนี่ยในนิวซีแลนด์ควีนส์ทาวน์เนี่ยเป็น alien species ของที่นี่ เพราะว่าแต่ก่อนมันดังเรื่อง ski field เนาะแล้วมันมีคนปลูกต้นสนเพราะอยากได้ feel เล่นสกีแบบยุโรปแต่พอปัจจุบันเนี่ยมันแพร่พันธุ์ค่อนข้างเร็วทำให้มันเบียดเบียนพวก native species ไปหมดเลย ตอนนี้เขาพยายามที่จะอนุรักษ์ native species โดยการตัดต้นสนและปลูกต้น native species ใหม่ขึ้นมาเนี่ยแค่นี้เลย ตามนั้นนะครับผม
มีความรู้ไหมล่ะ มากับผมไม่มีอะไรหรอก
<laughs>
<laughs> ถ้าผมนั้นเดินดูอย่างเดียวครับไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
คนท้องถิ่นบอกมาไง อ่า
อ่า
นี่มาดักสัตว์ คือข้างในเขาจะวางเหยื่อไว้ เหยื่อ มีปะเนี่ย มีปะ
ไม่มี
เออใช่ใช่เขาจะมีอาสาสมัครด้วยนะพี่ เราสามารถทำได้นะ สมมุติว่าเราจะมาเดินป่าอย่างเงี้ย ลงชื่อเขาเขาจะให้เรานับ แล้วก็เอาเหยื่อใหม่มาวาง เขาจะมี mark เอาไว้เราก็ต้องมานั่งนับดูว่าเหลืออะไรเท่าไหร่ แล้วก็เอาอันใหม่มาวาง ประมาณนั้น การที่คนเมารีมาพบที่นิวซีแลนด์เนี่ย แต่ก่อนเขาจะมีการอพยพเหมือนเรื่องมัวน่าเลยพี่ แบบว่าอพยพมาแล้วก็ตามดาวมาเรื่อยๆจนมาเจอที่แห่งนี้แล้วก็มาตั้งรกราก พอตั้งมาสักพักอะ ยู เค เริ่มเข้ามา เลยมีการเจรจากัน แต่เรื่องเนี่ยเหมือนเป็นปัญหาระดับชาติอะพี่ เพราะว่าเหมือนสนธิสัญญาของ ยู เค กับของภาษาเมารีไม่เหมือนกัน มันเลยทำให้ตอนเนี้ยคือยังมีความขัดแย้งกันอยู่ระหว่างคนเมารีกับ ยู เค แต่ว่าเพื่อนคนกีวีอะบอกมันก็นานมาแล้วอะทำไมต้องแบบเอาเรื่องนี้มาพูดกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆอะคนที่มาค้นพบที่เนี่ยที่เป็นคน ยู เค คนแรกอะเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนค้นพบคนแรกไงแต่ปรากฏมาเจอคนชนเผ่า แล้วพอมันเริ่มลุกลานอ่ะเขาเลยต้องมาคุยว่ามันต้องมีสนธิสัญญากัน แต่ประเด็นคือคนที่แปลสนธิสัญญาในภาษาเมารีอ่ะเขาบอกแปลไม่ตรง เขาเลยไม่รู้ว่านิวซีแลนด์จะปกครองด้วยคน ยู เค เขาคิดว่าเรามีกรรมสิทธิ์ครึ่งๆกัน แต่ปรากฏไม่ใช่พอเซ็นสัญญาไปปุ๊บอ่ะกลายเป็นว่านิวซีแลนด์อ่ะเป็นของ ยู เค ไป ก็เลยเป็นความขัดแย้งปัจจุบันนี้
โอเค ตามนั้นนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผิดถูกยังไงนะ เราฟังมาอีกทีนึง แล้วก็เรามาเล่าต่อ ถ้าผิดยังไงขออภัยด้วยครับ
ใช่ค่ะ เหมือนว่ามันเป็นความขัดแย้งในปัจจุบัน แต่จริงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสัญญาถูกเผาไปแล้ว เขาเลยไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง แต่นี่เป็นสมมติฐานที่เขาตั้งขึ้นมาว่ามันไม่เหมือนกัน คือความเข้าใจของคน ยู เค กับคนเมารีไม่เหมือนกัน พอเซ็นสัญญาไปแล้วอ่ะเกิดปัญหา
โอเค
เกิดปัญหาขึ้นใช่ เลยแบบโหสุดยอดที่นิวซีแลนด์เราสามารถตกปลาได้ แล้วก็สามารถล่ากระต่ายหรือกวางได้ ซึ่งที่เนี่ยต้องซื้อ license หรือซื้อเป็นทัวร์ เพราะว่ากระต่ายกับกวางที่เนี่ยถือว่าเป็น alien species เขาอยากกำจัดมันออกไป เลยทำให้เราต้องมาซื้อทัวร์กับ license ที่นี่ แต่ปลาเนี่ยมันจะมีบางพื้นที่สามารถตกได้และตกไม่ได้ ซึ่งเราต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์เขา แล้วก็ซื้อ license ให้เรียบร้อย
ตามนั้นครับ
อืม
ไปหากันเอาเองครับ
เอา
ว่าเว็บไหนก็เว็บนี้แหละ
เนี่ย Fish and Game
Fish and Game ไปลอง search ดูถ้าใครอยากมาตกปลาแล้วก็ล่านะ
นิวซีแลนด์
ส่วนนี้เป็น map นะครับ
อ๋อนี่ไง Bob Cove พี่ ดังมากอันเนี้ย อันนี้ดังมาก ต้องไป แล้วก็พาราไดซ์จะอยู่แถวนี้ พาราไดซ์อะสวยมาก จะเป็นพวกรูสเบิร์นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็กอนอชี ดีดีคนไป แต่นี้ต้องมีรถไง เราจะขับแนวนี้มา ปึ๊บปึ๊บ จากนี้ถึงตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ชั่วโมงกว่าๆ แต่ตรงเนี้ยที่ดังที่สุดอะเป็นซีนของ The Lord of the Ring แล้วก็มีที่ขี่ม้า ซึ่งดีมาก ดีมากที่ควรไปอะ
ที่นี่ก็มีประมาณเท่านี้ครับกับ Sunshine Bay นะครับ จริงๆอ่ะเดินออกมาจาก Queentown ได้เลยนะ ผมก็เดินออกมาเรื่อยๆนะครับ จาก Queentown ถึงจุดเริ่มต้นของ track นี้นะครับ ก็ใช้เวลาเดินประมาณสักสิบนาที แล้วก็เดินจากจุดเริ่มต้นมาถึงท่าเรือคือจุดสุดท้ายเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ จริงๆมันนั่งรถมาได้นะ ถ้าขี้เกียจเดิน แต่เดินมาดีกว่าครับ ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นเนาะโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ